Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรประจำเดือนตุลาคมนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ไพ่ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีต ปัจจุบันอนาคตนะพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะคะ ดูให้จบคลิปเลยนะ โอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่อดีตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Judgment The Fool The Devil The Hangman แล้วก็ 8 ดาบนะคะนี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบแรกนะเปรียบเสมือนไพ่ตัวตนของคุณเลยก็ว่าได้นะคะไพ่ใบนี้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าบางคนเนี่ยที่อาจจะพูดคุยกันคบกันอยู่หรือว่ายังไม่รู้ว่าสถานะของเราสองคนเป็นอะไรกันนะในช่วงอดีตที่ผ่านมามีหลายคู่ที่แบบคบกันไปอย่างเงี้ยแล้วคุยกันทุกวันแต่ไม่สามารถที่จะระบุสถานะได้ว่าเราสองคนนั้นเป็นอะไรกันก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันนะชาวราศีมังกรกับคู่ของคุณนะแต่ มีช่วงระยะเวลาหนึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมาที่ชาวราศีมังกรหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะคะยั้นคะยอถามกับอีกฝ่ายหนึ่งว่าตกลงแล้วเราสองคนนั้นเป็นอะไรกัน นะคะจึงทำให้มีการตกลงสถานะกันเรียบร้อยแล้วในอดีตที่ผ่านมาถือได้ว่าเป็นไพ่ในอดีตที่บอกได้ชัดเจนมากๆนะคะ แถมในช่วงอดีตที่ผ่านมามีชาวราศีมังกรนะคะกับแฟนหรือคนรักเนี่ย มาอยู่ด้วยกันก่อนแต่งเนี่ยมีหลายคู่เช่นเดียวกันนะคะทดลองอยู่ด้วยกันก่อนแต่งว่าเราจะสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหมถ้าบังเอิญวันหนึ่งเราแต่งงานมีครอบครัวกันอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Fool สำหรับไพ่ The Fool อาจารย์คิดว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรนั้นคุณเป็นคนที่รักอิสระเป็นคนชอบแนว adventure ชอบท่องเที่ยวนะคะบางคนนี่ชอบเที่ยวนะชอบออกเดินทางนะคะไม่ชอบอยู่กับที่หรือเรียกได้ง่ายว่าเป็นชีพจรลงเท้าก็ว่าได้นะคะนะเหมือนอยู่กับที่แล้วมันรู้สึกเบื่อยังไงก็ไม่รู้นะชาวราศีมังกรจะเป็นแบบนี้นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมา แต่อาจารย์รู้สึกว่าในเรื่องความรักนั้นคุณเวลาที่คุณมีแฟนในช่วงอดีตคุณไม่อยากให้แฟนมาควบคุมชีวิตของคุณเพราะว่าคุณชอบความสำราญชอบความเป็นอิสระไม่ชอบให้แฟนมาบังคับนะคะถ้าแฟนคนไหนบังคับหรือว่าพยายามที่จะควบคุมชาวราศีมังกรจะไปกันไม่ค่อยรอด นะอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นไพ่ในอดีตที่บอกได้ชัดเจนเลยนะคะ ฉันอยากทำอะไรฉันก็จะทำอะไรประมาณนั้นนะคะ นะแล้วมีบางคนชาวราศีมังกรนั้นได้มีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะคะหรือได้ไปทำงานหรือได้ไปหาแฟนหรือมีแฟนที่อยู่ต่างประเทศเป็นคนต่างชาติได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Devil ไพ่ The Devil เป็นไพ่ประจำราศีมังกรมีชาวราศีมังกรที่คบกับชาวราศีมังกรด้วยกันเองหรือ กำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้อาจารย์จึงคิดว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรนั้นนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มีความเจ้าชู้ยังมีอารมณ์ความเจ้าชู้อยู่มีความลุ่มหลงนะคะในกามารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงอะไรประมาณนี้นะคะนะยังมีความแบบทวินหากันมีความลุ่มหลงกันนะคนคนนั้นไม่ว่าเขาจะทำผิดแค่ไหนในสายตาของเราเขาก็ดูดีไปหมดนี่เขาเรียกว่าเป็นความหลงนั่นเองนะคะ นะ บางคนก็ทำงานเกี่ยวกับงานกลางคืนด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hangman สำหรับไพ่ The Hangman ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีมังกรนะคะอาจจะมีโอกาสได้เคยคบกับคนที่เคยมีตำหนิในชีวิตหรือเขาอาจจะเคยเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนหรือเคยผ่านการแต่งงานมาก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่เป็นแบบนี้นะไพ่มันสามารถสลับกันได้นะคะจากที่ในตัวไพ่อาจารย์รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์ในอดีตจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นที่เสียสละให้กับอีกฝ่ายหนึ่งทำไมถึงบอกว่าเสียสละเสียสละในที่นี้หมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เสียใจอีกฝ่ายหนึ่งจะทำผิดอีกฝ่ายหนึ่งจะเคยนอกใจแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามที่จะให้อภัยให้โอกาสได้ตลอดนะคะนี่เป็นการเสียสละในรูปแบบหนึ่งนั่นเองเพื่อที่จะพยายามคงสถานะความสัมพันธ์ของเราสองคนเอาไว้อยู่ ต่อมานะคะเป็นไพ่8ดาบ ไพ่8ดาบใบนี้นะคะรู้สึกว่ามีความลำบากอกลำบากใจนะคะในเรื่องของความรัก ชาวราศีมังกรหลายๆคนหลายๆท่านในช่วงอดีตที่ผ่านมามีความลำบากอกลำบากใจเหมือนอาการกลืนไม่เข้าคายก็ไม่ออกจะออกจากจุดนี้ก็ไม่ได้อะไรนะคะเหมือนเป็นความรักที่คุณนั้นเต็มใจที่จะอยู่ตรงนั้นถึงแม้ว่าคุณจะมีความลำบากใจ ก็ตามมีหลายคนเช่นเดียวกันนะทนอยู่ก็เพราะว่ายังรักหรือว่ายังมีความลุ่มหลงยังมี passion ซึ่งกันและกันอยู่ก็มีหลายคู่นะคะแต่มีบางคู่นะคะซึ่งในอดีตนั้นมีการแบบ มีความลำบากใจในเรื่องของเอกสารสัญญาหรือบางคนมีการหย่าร้างกันแล้วนะคะกับคู่ของตน แต่บางคนถ้ามีลูกร่วมกันอาจ จะขึ้นลงขึ้นศาลเพราะว่าอยากจะปกครองลูกก็ได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะถามศาลว่าใครควรที่จะดูแลลูกกัน นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในเรื่องของเอกสารอาจารย์คิดว่าชาวราศีมังกรมีความลำบากใจในเรื่องของเอกสารนะไม่ว่าจะไปค้ำประกันให้เขาหรือว่าจะค้ำประกันให้แฟนหรือคนที่รู้จักก็ตามนะคะมันถือว่าเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะส่วนมากชาวราศีมังกรในช่วงอดีตคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะแล้วก็มีชาวราศีมังกรราศีธาตุลม ที่เห็นได้ชัดๆเลยนะเป็นเดอะฟูลก็มีความเป็นธาตุลมเช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอดูไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีมังกรนะคะว่าในช่วงปัจจุบันนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะ The Devil 6 ไม้ 1 ดาบ อัศวินถือถ้วยแล้วก็5 เหรียญนะนี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรในช่วงปัจจุบันนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีมังกรเองด้วยนะคะไพ่ The Devil นะ บางทีชาวราศีมังกรอาจจะยังคบกันกับชาวราศีมังกรด้วยกันเองหรือเคยคบกับชาวราศีมังกรมาก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ บางคนบางกรณีอาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นยังคงมีความเจ้าชู้อยู่นะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังมีความลุ่มหลงนะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลุ่มหลงอีกฝ่ายหนึ่งนะคะในรูปรสกลิ่นเสียงอะไรประมาณนี้นะคะหรือคุณทั้งสองคนเหมือนมาอยู่ด้วยกันแล้วบางทีทะเลาะกันไม่ค่อยเข้าใจกันแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ นะคะเหมือนคุณสองคนจะต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่าต้องชดใช้อะไรซึ่งกันและกันนะถ้าทำกรรมดีร่วมกันคุณสองคนก็จะได้มาร่วมทำกรรมดีร่วมกันอีกถ้าคุณสองคนทำกรรมไม่ดีร่วมกันคุณสองคนก็จะได้มาชดใช้กรรมไม่ดีร่วมกันนั่นเองนะคะในช่วงปัจจุบันเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่6ไม้สำหรับไพ่6ไม้ในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีมังกรนั้นนะคะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนใหม่นะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะที่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนเงินเดือนใหม่ สิ่งที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำนั้นคือแสดงความยินดีกับคนรักของตัวเองนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคอยผลักดันคอยสนับสนุนอยู่เป็นเบื้องหลังของความสำเร็จของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะอาจารย์คิดว่าแบบนั้นนะคะในความสำเร็จครั้งนี้นะคะมี คนคนหนึ่งหรือมีคนรักคอยสนับสนุนอยู่นั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่หนึ่งดาบสำหรับไพ่หนึ่งดาบนะอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีมังกรในช่วงปัจจุบันคุณมีจุดยืนเป็นของตัวเอง มีความรักอยู่ในอุดมคติของตัวเอง และถ้าคุณคิดว่าความรักครั้งนี้คุณพร้อมแล้วที่จะสู้ไปด้วยกันนะคุณสู้จนแบบจะประสบความสำเร็จได้เลยนะคะไม่มีคำว่าท้อถอยนะคะแต่ปลายทางอาจารย์รู้สึกว่าในความพยายามของคุณนั้นไม่สูญเปล่านะคะคุณร่วมทุกข์ร่วมสุขหรือว่าทำอะไรร่วมกันอาจารย์คิดว่าปลายทางนั้นคุณสองคนนั้นจะประสบความสำเร็จมีหน้าที่การงานดีหรืออีกฝ่ายหนึ่งได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะความรักคือการเอื้อเฟื้อเอื้ออารีเอื้ออาทรเกื้อหนุนกันสนับสนุนกันนั่นเองนะคะนะถ้าเป็นแบบนี้ก็จะไปได้ดีมากๆนะคะแล้วก็มีความมั่นคงมีความเด็ดเดี่ยวใจเด็ดเดี่ยวใจกล้าในเรื่องของความรักก็จะไปได้ดีนะคะ ไพ่ปัจจุบันใบต่อมาก็คืออัศวินถือถ้วยนั่นเองนะสำหรับไพ่อัศวินถือถ้วยในช่วงปัจจุบันนี้ถ้าใครยังคงโสดหรือเพิ่งโสดมาได้สักระยะเวลาหนึ่งนะคะในช่วงเดือนตุลาคมหรือในปัจจุบันนี้ชาวราศี มังกรนั้นนะคะก็จะมีความรักเข้ามานะให้หัวใจชาวราศีมังกรนั้นได้กระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความรักครั้งนี้ที่จะเข้ามานะอาจารย์รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนในเครื่องแบบหรือเป็นคนที่แต่งตัวดีสะอาดสะอ้าน นะคะนะอาจจะรับราชการด้วยก็ได้แต่บุคลิกของเขาดีนะสำหรับคนคนนี้นะมีความรักความจริงใจให้กับชาวราศีมังกรมากๆนะถ้าใครยังรอว่าเทพบุตรหรือเทพธิดาหรือความรักดีๆเมื่อไหร่กำลังจะ กลับมาให้คุณได้กระชุ่มกระชวยหัวใจอีกครั้งนึงอาจารย์คิดว่าในช่วงปัจจุบันนี้จะมีคนคนนี้ปรากฏตัวขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่5เหรียญสำหรับไพ่5เหรียญในช่วงปัจจุบันนี้อาจารย์คิดว่าในชาวราศีมังกรนั้น เวลาที่คุณเห็นแฟนหรือคนรักหรือคนรอบข้างเดือดร้อนคุณพยายามที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยหรือพยายามที่จะช่วยเขาทุกๆอย่างเท่าที่คุณจะช่วยได้แต่ ในความรักในช่วงปัจจุบันนี้นะคะยังไงก็ดูดีๆก็แล้วกันนะคะว่า ใครก็ตามที่จะหวังที่จะเข้ามาคบคุณเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณนะคะ ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณหมดผลประโยชน์กับเขาแล้วเขาพร้อมที่จะตีตัวออกห่างจากคุณได้ง่ายๆนะคะนี่เขาเรียกว่าเป็นความรักที่มีเงื่อนไขหรือความรักที่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะยังไงถ้าจะรักใครชอบพอใครก็ดูดีๆนะคะศึกษาดูใจกับเขาให้ดีๆนะคะนะก็ถือได้ว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะในช่วงปัจจุบันเนาะ ในช่วงปัจจุบันชาวราศีมังกรคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรด้วยกันเองหรือเคยคบกันมาก่อนก็ได้นะคะแล้วคบกันกับชาวธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำและก็ชาวธาตุดินด้วย นะคะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอดูไพ่ในเดือน ตุลาคมนี้นะคะของชาวราศีมังกรนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ใน อนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีมังกรนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะของชาวราศีมังกรนะคะ The Chariot Queen of Wands Eight of Cups Judgment และก็6ไม้นะคะนี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมนะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ The Chariot เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎมีชาวราศีมังกรนะคะที่เคยคบกับชาวราศีกรกฎมาก่อนหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในปัจจุบันนี้นะ จากตัวไพ่ใบนี้อาจารย์คิดว่าชาวราศีมังกรอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศหรืออาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาแล้วเขาได้มีโอกาสเดินทางมาหาชาวราศีมังกรที่ ประเทศไทยก็ได้หรือประเทศของคุณก็ได้นะไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่ดูคลิปของอาจารย์อยู่นั่นเองนะ แล้วเขาคนนั้น อาจจะอยากให้คุณไปเยี่ยมเขาที่ประเทศของเขาก็ได้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้เดินทางไปต่างประเทศ ไปเยี่ยมแฟนไปหาแฟนหรือบางคนได้ อยากจะไปแต่งงานมีครอบครัว กับแฟนหรือคนรักที่อยู่ต่างประเทศเลยก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ นะคะ จะเกี่ยวข้องกับต่างชาติเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะสำหรับไพ่ The Chariot นั่นเองนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Wands สำหรับไพ่ Queen of Wands อาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมังกรนั้นทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมาก นะคะโดยเฉพาะในเรื่องความรัก การที่คุณมองโลกในแง่ดีมันไม่ใช่ไม่ดีนะอาจารย์แค่อยากจะแนะนำว่าให้คุณมองโลกในแง่ความเป็นจริงให้มากที่สุด นะคะนะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเดินหรอกนะคะในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะมันทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็ผิดหวังกับการที่มองโลกในแง่ของความ เขาเรียกว่าอะไร โลกของความฝันเนี่ยมาเยอะแล้วนะคะทำให้คุณผิดหวังมาเยอะแล้วนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมด้วยนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะคะ เป็นคนที่ friendly เข้ากับคนได้ง่ายนะคะนี่ถือว่าเป็นเสน่ห์หลักๆของชาวราศีมังกรเลยนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่หนึ่งถ้วยสำหรับไพ่หนึ่งถ้วยใบนี้นะคะอาจารย์รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์บางคู่นั้น เวลาที่เจอหรือรัก เห็นกันแล้วกับคนรักนี้รู้สึกว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมาเติมเต็มอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของอีกฝ่ายหนึ่งไปได้นะคะนั่นหมายความว่าคนหนึ่งอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึกว่า แต่ก่อนที่ยังไม่มีคุณเข้ามานั้นชีวิตฉันเหมือนมันขาดขาดหายหายอะไรไปแต่ว่าหลังจากที่คุณเข้ามาในชีวิตแล้วชีวิตฉันถูกเติมเต็มนะ มันจึงเป็นความรักที่เกื้อหนุนเกื้อกูลกันแถมถ้าใครชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยากจะมีการเสี่ยงดวงเสี่ยงหวยเสี่ยงลอตเตอรี่อะไรเงี้ยมีเกณฑ์ที่จะโชคดีนะคะโดยที่แฟนของคุณจะนำพาความโชคดีมาให้นะคะหรือถ้าอยากจะซื้อก็ให้แฟนเป็นคนหยิบเป็นคนจับเป็นคนซื้อให้อะไรอย่างนี้นะคะก็มีโอกาสนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Judgment ไพ่ Judgment ใบนี้นะคะ บอกให้รู้ว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้บางคนเนี่ยคุยกันทุกวันนะคะแต่ยังไม่สามารถที่จะระบุสถานะของตัวเองกับเขาได้ ว่าเราสองคนนั้นมีสถานะอะไรกันแน่ นะ แต่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าชาวราศีมังกรกับคนรักนั้นตกลงเราเป็นอะไรกันนะคะจะมาพูดคุยจับเขาคุยกันได้มากขึ้นว่าเราสองคนเป็นอะไรกันได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จากการที่เป็นเพื่อนอยู่เฉยๆคุยกันทุกวันอาจจะมาเลื่อนมาเป็นแฟนกันหรือเลื่อนมาเป็นสามีภรรยากันเลยก็ได้นะคะ อาจารย์คิดว่าชาวราศีมังกรหลายๆคู่หลายๆคนเนี่ยอยู่ด้วยกันก่อนแต่งเนี่ยก็มีหลายคู่นะคะ ศึกษาดูใจกันก็อยู่ด้วยกันก่อนแต่งนะคะเผื่อว่าวันหนึ่งในอนาคตเราแต่งงานกันแล้วเราจะอยู่ด้วยกันได้ไหมนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่6ไม้สำหรับไพ่6ไม้ใบนี้ก็ขึ้นอีกแล้วนั่นหมายความว่า ถ้าใครมีคู่ดีอยู่แล้วหรือคู่ที่คอยผลักดันช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกันคู่ของคุณจะคอยดูแล คอยสนับสนุนผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหม่ ได้เลื่อนเงินเดือนใหม่หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ก็มีเบื้องหลังคือคนรัก คอยเป็นฟันเฟืองที่ดีคอยผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆวันนี้ นั่นเองนะคะถือว่าเป็นความรักที่แบบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สนับสนุนกันไปในทางที่ดีมากๆนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ โอเคในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมังกรนั้นคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎ ธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ นั่นแหละค่ะ ที่เป็นชาวธาตุไฟน่าจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงนะคะต่อมานะคะอาจารย์ขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมังกรนะคะว่า ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่สรุป3ใบนะ9ไม้3เหรียญแล้วก็ไพ่เดทนะคะ นี่ก็คือไพ่ความรักความสัมพันธ์คือไพ่สรุปในช่วงเดือนตุลาคมนี้ของชาวราศีมังกรมาไล่เรียงกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะบอกให้รู้ว่า9ไม้คือความลำบากอกลำบากใจ หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีการทนคบกับแฟนหรือคนรักที่กำลังคบกันอยู่เนี่ย นะคะ เพื่อมันมีผลประโยชน์อะไรร่วมกันทำให้คุณสองคนจึงยังทนคบด้วยกันอยู่ บางคนเนี่ยอาการล่อแร่ไม่ไหวยังบอกไหวเลยนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้ นะคะอาจารย์จึงคิดว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปได้ยากแล้วก็ลำบาก ถึงแม้ว่าชาวราศีมังกรนั้นจะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาเยอะแล้วก็ตาม บางทีคุณเจ็บแล้วก็ไม่ค่อยจำนะสำหรับชาวราศีมังกรนั่นเองนะไพ่ใบนี้ก็คงยังบอกว่า ไม่ไหวขนาดนี้คุณยังบอกไหวเลยมีหลายคู่เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สามเหรียญสำหรับไพ่สามเหรียญในช่วงเดือนตุลาคมนี้ไพ่สรุป ที่จะมาบอกว่าคนที่ยังโสดคนที่แบบเพิ่งโสดเพิ่งเลิกลากับแฟนหรือคนรักมาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ คุณจะมีพ่อสื่อแม่ชักนะหรือมีเพื่อนๆญาติพี่น้องแนะนำใครสักคนให้รู้จักนะเพื่อที่คุณจะได้เจอคนดีๆพวกเขาคิดว่า คนที่เขาแนะนำนั้นเป็นคนที่ดีอยากให้คุณ ลองคบดูอะไรประมาณนี้จะเริ่มมีพ่อสื่อแม่ชักเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกร นะคะแล้วก็อาจารย์คิดว่าถ้าเป็นความรักอาจารย์คิดว่าความรักของชาวราศีมังกรน่าจะเกิดขึ้นจากที่ทำงานหรือทำงานร่วมกันหรืออาจจะเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรืออาจจะเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนในกลุ่มทำงานเดียวกันอะไรประมาณนี้อาจจะเกิดความรักขึ้นได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เดทเป็นไพ่ประจำราศีพิจิกมีชาวราศีมังกรที่เคยคบกับชาวราศีพิจิกหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์คิดว่าบางคนนะพยายามที่จะจบความสัมพันธ์แล้วก็พยายามที่จะ move on ไปข้างหน้านะคะเหมือนจบจากสิ่งเก่าแล้วก็ไปเริ่มจากสิ่งใหม่พยายามที่จะลืมความรักครั้งเก่าๆที่มันขมขื่นนะคะหรือบางคนนี่เพิ่งเลิกกับแฟนเลยก็ได้หรือกำลังจะเลิกกับแฟนเลยนะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะ move on ตัวเองไปข้างหน้า แต่มีบางคนที่ move on เป็นวงกลม นะคะยังวนกลับมาในวนเลิฟเก่าๆก็ยังคงกลับมาที่เดิมยังคงจะต้องแบบ กลับมารักกันเหมือนเดิมก็รักกันแบบทนๆอยู่หรือแบบรักกันไปทะเลาะกันไปแต่มีบางคนพยายามที่จะ move on ไปข้างหน้าเช่นเดียวกันมี2กรณีนะคะ แต่อาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีมังกรเวลารักใครก็รักจริงรักมากนะคะเวลาเกลียดใครก็เกลียดมาก เงานี่แทบมองยังไม่อยากจะมองยังไม่อยากจะเห็น เกลียดถึงขนาดนั้นเลยนะคะโอเค นี่ก็คือไพ่ของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนตุลาคมนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ